มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
วันนี้เรามาดูที่พระธรรมสุภาษิตในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมครับเมื่อตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาใน สุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ ถึงข้อสิบ วันนี้มาดูที่ข้อสิบเอ็ด สิบสองครับ สิบเอ็ด สิบสอง บอกว่า จงช่วยบรรดาผู้ที่ถูกนำไปสู่ความมรณาจงช่วยยุดบรรดาผู้ที่ตุปัดตุเปไปเพื่อถูกฆ่าถ้าเจ้าจะว่าดูเถิดเราไม่รู้เรื่องนี้เลย พระองค์ผู้ซึ่งชั่งใจจะไม่ทรงเพ่งเล็งเห็นหรือพระองค์ผู้ทรงเฝ้าวิญญาณอยู่เหนือเจ้าจะไม่ทราบหรือและพระองค์จะไม่ทรงเรียกเอาจากคนตามการกระทำของเขาหรือ ตอนนี้มีบางคนที่ช่วย ช่วยเขาได้ครับคือเราสามารถช่วยได้ เราก็รู้ว่าเราสามารถช่วยได้ครับ มีคนที่เราสามารถพูดคุยเรื่องข่าวดีเรื่อง พระกิตติคุณของพระคริสต์ให้กับเขาครับ และมีเราคนเดียวที่ จะพูดให้เขาฟังก็ควรนะครับหรือช่วยเหลือเขาในเรื่องอื่น ไม่นานมานี้ครับก็ได้คุยกับคนหนึ่งซึ่งเขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อการ ฆ่าตัวตายของคนที่เขารักคนหนึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาได้ ผิดพลาดเขาน่าจะได้ทำบางอย่างดีกว่าแต่ไม่ได้ทำนะครับ เขาก็มาเสียใจทีหลังครับรู้ว่าควรจะทำแต่ไม่ได้ทำ อาจจะรู้สึกผิดมากครับ เพราะว่าละเลยที่จะทำบางอย่างในเวลาที่ควรจะทำ ผมเอง มีประสบการณ์ในเรื่องนี้หลายครั้งครับแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังครับ พระเจ้าเป็นผู้พิจารณาจิตใจ ในสถานการณ์อย่างนี้ครับเมื่อเรารู้ว่า ไม่ได้ทำบางอย่างที่เราควรจะทำ ไม่มีสิ่งใดอื่นที่จะทำ ที่ดีกว่านะครับ ก็ต้องสารภาพกับพระเจ้าครับ พระเจ้าขอทรงยกโทษด้วยครับ ลูกได้ทำผิด ต้องสารภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เมื่อเรามีโอกาสช่วยเขา ก็ควรช่วยหรือเมื่อมีโอกาสจะทำสิ่งดี ควรทำนะครับจะได้ไม่มาเสียใจทีหลัง ครับมีคนหนึ่งเขาบอกนะครับเขาพยายามจะ ทำอย่างนี้ครับคือบอกว่าจะไม่เสียใจในสิ่งที่ได้ตัดสินใจทำลงไป เขาตั้งใจอย่างนี้ครับฟังดูแล้วอาจจะอหังกา แต่ก็มีแง่คิดนะครับคือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดให้ดี จะได้ไม่เสียใจทีหลัง ข้อสิบหก เพราะคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีกแต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง คนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก เจ็ดครั้งเลขเจ็ด แสดงถึงความครบถ้วน หมายความว่าคนจะทำผิดเสมอ แต่คนชอบธรรมจะลุกขึ้นอีก เรารู้จักคนแบบนี้ไหมครับ ซีโมนเปโตรเป็นคนหนึ่งครับ ที่ทำผิดแล้วก็ลุกขึ้นมา คนชอบธรรมจะลุกขึ้นอีก สังเกตว่านะครับแต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง นึกถึงใครกับ ยูดาสอิสคาริโอต สุภาษิตข้อนี้แสดงถึงชีวิตของสาวกสองคนนะครับคือเปโตรกับยูดาสเปโตรก็เป็นคนที่ทำผิดและก็มักจะทำผิด เราอาจจะพูดว่าเปโตรทำผิดเมื่อพยายามจะเดินบนน้ำผมไม่คิดว่าเขาทำผิดจริงๆนะครับเพราะว่าเขาได้เดินบนน้ำเขาเดินบนน้ำได้มาหาองค์พระคริสต์นะครับ แต่เมื่อเขาละสายตาจากพระองค์และมองคลื่นที่ถมเข้ามาเขาก็เริ่มจม แต่อย่าลืมนะครับพระคริสต์ได้ช่วยเขาและเขาก็เดินกลับไปที่เรือพร้อมกับพระองค์ แต่เปโตรก็ทำผิดนะครับในคืนที่องค์พระคริสต์ถูกจับกุม เปโตรปฏิเสธพระองค์นะครับ ไม่ใช่ครั้งเดียวสามครั้ง ทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าต่อองค์พระคริสต์ แต่เขาก็ลุกขึ้นเสมอ และก็ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปครับ มีคนหนึ่งบอกว่า ผมทำผิดหลายครั้งผมอาย อายที่จะไปโบสถ์อายที่จะอธิษฐาน อายที่จะสารภาพบาป และขอเริ่มต้นใหม่ครับ ก็ต้องบอกนะครับบอกว่าถึงแม้จะอาย แต่พระคริสต์ พร้อม ให้ท่านเริ่มต้นอีก เขาก็บอกว่า คุณคิดว่าคุณสามารถทำผิดได้กี่ครั้งและยังกลับไปอีกนะครับ ผมบอกไม่รู้ แต่ถ้าถามตัวผมเองนะครับ ผมก็ทำผิด มาหลายร้อยครั้งแล้วเท่าที่จำได้ครับ แต่ก็ยังติดตามพระเจ้าต่อไปครับทำผิดสำนึกผิดผมว่าปกตินะครับทำผิดแล้วไม่รู้สึกผิดนี่ มันตายด้านแล้วนะครับ ข้อสิบเจ็ดอย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้มและอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุด เมื่อท่านได้ยินว่ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคนที่ท่านไม่ชอบหน้าครับท่านก็ พูด สมแล้วนะครับ ผมว่า ไม่ควรพูดอย่างนั้นครับ ธรรมชาติของมนุษย์มักจะเป็นอย่างนี้ครับ คำพูดที่ว่าคนล้มอย่าข้ามเนี่ยครับ ก็บอกว่าคนเรามักจะ ซ้ำเติมคนที่ล้ม ข้อนี้บอกว่าอย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้มนะครับ ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ศัตรูล้มแล้วเราก็ ร่าเริงยินดีหรือว่าสะใจครับ ข้อสิบแปดเกรงว่าพระเจ้าจะทอดพระเนตรและไม่ทรงพอพระทัยและทรงหันความกริ้วจากเขาเสียครับ ถ้าท่านเปรมปรีเมื่อศัตรูของท่านล้มลง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะหันมาทำให้เขาจำเริญ และท่านก็จะเศร้าเสียใจครับดังนั้นมีเหตุผล ที่ น่ารับฟังนะครับที่จะไม่ เปรมปรีไม่สะใจเมื่อศัตรูของท่านล้ม ข้อสิบเก้า เจ้าอย่ากระวนกระวายเพราะคนกระทำบาปและอย่ามีใจริษยาคนชั่วร้าย ท่านอาจจะคิดว่าเพิ่งอ่านข้อนี้ครับ อันที่จริงแล้ว มันก็คือข้อหนึ่งของบทนี้ครับ แล้วทำไมต้องมาบอกในข้อสิบเก้าอีกครับ ที่มาบอกซ้ำอีกในข้อสิบเก้านี้ครับก็แสดงว่าสิ่งนี้สำคัญนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เราจำสิ่งเหล่านี้อย่ากระวนกระวายเพราะคนกระทำบาป และอย่ามีใจริษยาคนชั่วร้าย สังเกตหรือไม่ครับว่าองค์พระคริสต์เล่าคำอุปมาหรือทำการอัศจรรย์บางอย่างซ้ำกัน ผมยกตัวอย่างนะครับการเลี้ยงคน ห้าพัน คนนั้น บันทึกไว้ในพระกิตติคุณทุกเล่ม ผู้เขียนพระกิตติคุณแต่ละท่านก็เพิ่มรายละเอียดที่พิเศษ เฉพาะในกิตติคุณของเขานะครับจะเป็นยอห์นมา มาระโกลูกามัทธิว การอัศจรรย์นี้สำคัญมากจน บันทึกไว้ถึงสี่ครั้งให้กับเรา และคำสอนของสุภาษิตข้อนี้นะครับข้อสิบเก้าเนี่ยก็บอกซ้ำ เพราะว่ามันสำคัญนะครับ ต่อไปครับเป็นข้อยี่สิบสาม ตั้งแต่ข้อยี่สิบสามไปจนจบของบทนี้ครับเหมือนกับภาคผนวกซึ่งเริ่มโดยบอกว่า ข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของปราชญ์ด้วยครับข้อยี่สิบสาม ข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของปราชญ์ด้วยการลำเอียงในการตัดสินนั้นไม่ดีเลย นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่คนหนุ่มต้องเรียนก่อนที่จะจบการศึกษา การลำเอียงในการตัดสินนั้นไม่ดีเลย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตประจำวันและเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในตอนนี้ครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการก็ต้องรู้จักสิ่งนี้ ในภาคธุรกิจ นายจ้างก็ต้องรู้จักสิ่งนี้ครับ ใครก็ตามที่มีอำนาจต้องรู้สิ่งเหล่านี้ ไม่ควรจะมีระบบลำเอียง แต่ควรจะให้ความยุติธรรมแก่ทุกคน ข้อ ยี่สิบสี่ บุคคลผู้กล่าวแก่คนชั่วร้ายว่าเจ้าไร้ความผิดจะถูกชนชาติทั้งหลายแช่งและประชาชาติรังเกียจ แหม ข้อนี้มีตัวอย่างมากมายครับคนชั่วร้ายได้รับการชมเชย คนชั่วร้ายมักถูกเรียกว่าคนชอบธรรม นั่นคือสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น ข้อ ยี่สิบเก้า อย่ากล่าวว่าข้าจะทำแก่เขาอย่างที่เขาได้ทำแล้วแก่ข้าข้าจะทำตอบแก่เขาอย่างที่เขาได้กระทำนี่ก็ย้ำสิ่งที่เราได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงชาวโรมนะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้น เป็นของเรา ข้อ สามสิบสาม สามสิบสี่ หลับนิดเคลิ้มหน่อยก่อนมือพักนิดหน่อยแล้วความจนจะมาเจ้าอย่างขโมย ความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ คนหนุ่มคนนี้ เรียน นะครับจะจบแล้วครับ เป็นการจบระดับมหาวิทยาลัย เขาอาจจะรู้มากและก็มีคุณสมบัติที่ดีเด่นอื่นๆ แต่ว่านะครับถ้าเขาขี้เกียจซะแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาครับ จบบทที่ ยี่สิบสี่ ครับต่อไปก็เป็นสุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า บทนี้ก็เป็นตอนใหม่ในหนังสือสุภาษิตและก็ยังเป็นสุภาษิตของโซโลมอน แต่รวบรวมโดยคนของเฮเซคียา พระคัมภีร์เดิมฉบับภาษากรีกเรียกว่าสหายของเฮเซคียา ข้อหนึ่งข้อสอง ต่อไปนี้เป็นสุภาษิตของโซโลมอนด้วยเหมือนกันซึ่งคนของเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ได้คัดลอกไว้ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือการซ่อนสิ่งต่างๆไว้แต่ศักดิ์ศรีของพระราชาคือการค้นสิ่งต่างๆให้ปรากฏ นี่เป็นวิธีของสุภาษิตในการบอกสิ่งที่พระคริสต์ตรัสนะครับค้นดูในพระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเก้า อาจารย์เปาโลก็เขียนในเรื่องเดียวกันว่าจงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้วว่า ได้ทรงพิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สองข้อสิบห้า สำหรับเราครับ เราต้องค้นสิ่งต่างๆให้ปรากฏแม้ว่าเราจะต้องยอมรับว่ามีสิ่งมากมายที่พระเจ้าไม่เปิดเผยให้กับเรา ผมคิดว่าเราไม่สามารถเข้าใจสิ่งทั้งหมด ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อเก้าบอกนะครับ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกชั้นใดวิธีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแก่เราแล้ว เราควรจะศึกษา เราควรจะพิจารณา มันสำคัญที่ยอเรายอมรับ ถึงความจำเป็นของเราในการค้นดูพระคำของพระเจ้าและก็ศึกษาอย่างจริงจังครับ ข้อสาม ฟ้าสวรรค์สูงฉันใดและแผ่นดินโลกลึกฉันใดพระทัยของพระราชาก็เหลือจะหยั่งรู้ฉันนั้น บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจครับ ผู้นำของเรากำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาคงจะมีเหตุผล เพราะว่าพวกเขารู้สิ่งที่เราไม่รู้ เราก็ไม่สามารถเข้าใจวิธีการของพระเจ้าด้วยแต่เราก็ไม่ต้องตัดสินสิ่งที่พระองค์ทำ เพราะว่าพระองค์มีสิทธิ์ สิ่งที่พระองค์ทำ ถูกต้องครับ ข้อสี่ ข้อสี่ข้อห้าครับ จงไล่ขี้ออกเสียจงไล่ขี้ออกจากเงินเสียแล้วจะมีวัสดุสำหรับช่างทำขัน จงไล่คนชั่วร้ายออกไปเสียจากพระพักตร์พระราชาและพระที่นั่งของพระองค์จะสถาปนาไว้ด้วยความชอบธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับคือ มีที่ปรึกษาที่ชั่วร้าย คนที่นำท่านสู่ปัญหามีเรื่องอยู่เรื่อยๆครับมีความยำลำบากและก็ ผิดศีลธรรม ผมขอบคุณพระเจ้าครับที่มีคนนำผมออกจากสิ่งเหล่านั้นเพราะว่ามีคนหนึ่งที่นำผมไปในทางที่ผิดนะครับก็มีคนมาช่วย ลองคิดว่านะครับเรื่องนี้สำคัญเพียงไรสำหรับคนที่มีตำแหน่งสูง ที่ต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องอ ของวงการข้าราชการนะครับหรือธุรกิจ มีผลต่อคนมากมาย หรือคนของรัฐบาลนะครับการตัดสินใจของเขาจะมีผลต่อประชาชนจำนวนมาก ท่านเหล่านั้นต้องการที่ปรึกษาที่ถูกต้องนะครับ ข้อหกข้อเจ็ด อย่าเอาตัวเจ้าขึ้นมาข้างหน้า ต่อ พระพักตร์พระราชาหรือยืนอยู่ในที่ของผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะที่จะให้เขาว่าเชิญมาที่นี่ก็ดีกว่าถูกไล่ลงไปที่ต่ำต่อหน้าเจ้านาย สิ่งที่ตาของเจ้านายเห็น ข้อความที่ว่าอย่าเอาตัวเจ้าขึ้นมาข้างหน้าครับ ข้อความนี้ผมนึกถึงองค์พระคริสต์ ได้เล่าอุปมาเพื่ออธิบายความจริงนะครับ และพระองค์ทำอย่างนี้เพราะว่าผู้นำศาสนาในสมัยนั้น ไม่สนใจต่อสุภาษิตข้อนี้ครับ เมื่อคนที่เป็นผู้ใหญ่และคนสำคัญได้เชิญเพื่อน มาหลายคนมารับประทานอาหารเขาก็จะเก็บมาที่ ที่นั่งนะครับ สำหรับแขกบางคนที่เขาต้องการให้เกียรติ แต่เมื่อถึงเวลาครับก็มีการ รีบแย่งที่นั่งกัน พวกเขาเกือบจะทำให้โต๊ะล้มเมื่อพวกเขาแย่งที่ที่ สำคัญที่มีเกียรติ องค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับก็ทรงอยู่ที่นั่น และแน่นอนครับคอยให้ทุกคนเข้าไปนั่งก่อน และพระองค์ตรัสบางสิ่งเพื่อเตือนพวกเขาครับพระองค์ตรัสว่า เมื่อผู้ใดเชิญท่านไปใน การเลี้ยงสมรสอย่านั่งในที่อันมีเกียรติเกลือว่าเขาได้เชิญคนมียศมากกว่าท่านอีกและเจ้าภาพที่ได้เชิญท่านทั้งสองนั้นจะมาพูดกับท่านว่า จงให้ที่นั่งแก่ท่านผู้นี้เถิดและท่านจะต้องเลื่อนลงมาที่ต่ำได้รับความอดสู แต่เมื่อท่านได้รับเชิญแล้วจงไปนั่งในที่ต่ำก่อนเพื่อว่าเมื่อท่านเจ้าเจ้าภาพมาพูดกับท่านว่า สหายเอ๋ยเชิญเลื่อนไปนั่งในที่อันมีเกียรติ แล้วท่านจะได้เกียรติต่อหน้าคนทั้งหลายที่ร่วมโต๊ะด้วยกันนั้น คำอุปมานี้ครับมีอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสี่ข้อแปดถึงข้อสิบ เรื่องนี้ก็สอนเรานะครับ มีคนที่ผลักตัวเอง ผลักดันตัวเอง ในแวดวงคริสตชน ก็มีคนอย่างนี้ครับ พวกเขาก็ทะเยอทะยาน ต้องการอยู่ข้างหน้า ครับ เรื่องนี้ก็น่าเศร้า สำหรับแวดวงธุรกิจเรื่องนี้ไม่ต้องพูดครับก็มีให้เห็นอยู่มากมายแต่ที่บอกว่าน่าเศร้านี้ก็คือว่าในวงการหรือในสังคมของคริสตจักรนะครับคริสตชนไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ก็มีก็เลยเรื่องน่าเศร้าครับ ข้อแปด อย่าด่วนนำเข้ามายังโรงศาลเพราะเมื่อเพื่อนบ้านของเจ้าทำให้เจ้าได้อายแล้วในที่สุดเจ้าจะทำอย่างไร ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันครับพระเยซูเล่าอุปมาเกี่ยวกับสุภาษิตข้อนี้พระองค์ตรัสว่ามีกษัตริย์องค์ใดเมื่อจะยกกองทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อื่นจะไม่ได้นั่งลงคิดดูก่อนหรือว่าที่ตนมีพลทหารหมื่นหนึ่งจะสู้กับกองทัพที่ยกมารบสองหมื่นนั้นได้หรือไม่ถ้าสู้ไม่ได้เมื่อยังอยู่ห่างกันก็จะใช้พวกทูตไปขอเป็นไมตรีกัน ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสี่ข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสอง เราก็มีตัวอย่างข้อนี้ครับใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ครั้งที่กษัตริย์โยสิยาเป็น ตอนนั้นนะครับพระองค์นำการฟื้นฟูใหญ่สุดท้ายมายัง ยูดาห์มีการกลับมาหาพระเจ้าครั้งใหญ่ภายใต้การนำของพระองค์คือโยสิยา แต่พระองค์ก็ทำผิดครั้งใหญ่ครับ เป็นความผิดครั้งเดียว และบางทีสามารถทำลายชีวิตของคนที่จะยิ่งใหญ่ได้ โยชิยาเป็นผู้ที่ใหญ่และก็โดดเด่นของพระเจ้าแต่พระองค์ทำผิดสิ่งเหล่านี้ครับ ฟาโรห์นิโคได้ออกทำสงครามและ ไม่ใช่กับโยชิยานะครับแต่กับ กษัตริย์องค์อื่นแต่เมื่อโยสิยาออกมาสู้กับฟาโรห์นะครับ ฟาโรห์บอกโยสิยาว่าเราไม่ได้มาต่อสู้ท่านแต่โยสิยาซึ่งตอนนั้นเป็นกษัตริย์ที่ฉกรรจ์นะครับ ได้ออกไปปะทะกับฟาโรห์ ผมเดาว่าพระองค์คิดว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ พวกเราหลายคน นะโทษพระเจ้าเมื่อเราตัดสินใจ และผลปรากฏว่าโยสิยาแพ้สงครามครับ นี่ปรากฏในสองพงศกษัตริย์บทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสวัสดีครับ
ข้าสรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระนามผู้ทรงเกรียงไกร เหนือนามใดๆที่อยู่ในโลกา ข้าร้องบรรเลงบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงช่วยเรา พ้นทาสจากบาปเราจึงสรรเสริญพระองค์ ข้าร้องนมัสการพระองค์ เปล่งเสียงถวายพระนามพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เต็มล้นอยู่ในใจฉัน และทุกทุกวันนมัสการพระองค์ ข้าสรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระนามผู้ทรงเกรียงไกร เหนือนามใดๆที่อยู่ในโลกา ข้าร้องบรรเลงบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงช่วยเรา พ้นทาสจากบาปเราจึงสรรเสริญพระองค์ ข้าร้องนมัสการพระองค์ เปล่งเสียงถวายพระนามพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เต็มล้นอยู่ในใจฉัน และทุกทุกวันนมัสการพระองค์ ข้าร้องนมัสการพระองค์ เปล่งเสียงถวายพระนามพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เต็มล้นอยู่ในใจฉัน และทุกทุกวัน นมัสการพระองค์ ข้าร้องนมัสการพระองค์ เปล่งเสียงถวายพระนามพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เต็มล้นอยู่ในใจฉัน และทุกทุกวัน นมัสการพระองค์ โอ้ และทุกทุกวัน นมัสการพระองค์